สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะนำผ้าไหมสวยๆเป็นงานหกตะกอนะคะ เรียกว่าลาย อ่าลายหัวใจทศกัณฐ์ค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ลายมังกรคาบแก้วค่ะ เป็นลายมงคลนะคะ มีเชิงบนล่างคู่สวยมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีหน้านางด้วย หน้านางชายขลุ่ยนั้นก็สามารถนุ่งแบบอ่ามาข้างหน้าก็จะมีชาย ระยะออกมานะคะ แล้วก็ยังสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ค่ะ ชายคลุยจะทำให้โดดเด่นนะคะ เป็นผ้าห่มก็ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ชิ้นเดียวนี้ใช้ได้หลายแบบเลยนะคะ ในการนุ่งก็บอกตรงๆว่านุ่งได้หลายแบบเช่นกันนะคะ ไม่ต้องเอาไปตัดนะคะ เพราะว่านุ่งสดนั้นงดงามจริงๆ งานชิ้นนี้ราคาพิเศษ สามพัน
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยามือด้วย ไม่คิดค่าอาบน้ำยานะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ งานชิ้นนี้ก็ขายแต่ก่อน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ขายมาแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเอาราคาส่งกันไปเลยนะคะ เพราะว่าสายอาบน้ำยาให้ด้วยสวยมากๆค่ะ ทักทายมาได้นะคะ งานชิ้นนี้สวยเลิศจริงๆค่ะ สามารถใส่กับเสื้อหลากสีได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นงานที่สามารถใช้นุ่งได้ นุ่งสดก็สวยค่ะ